โดยปกติกาวเวลาเลาะออกนะครับ เราจะต้องใช้ใบมีดในการเลาะ แต่นี้สามารถเอามือดึงออกได้เลยครับ เห็นไหมครับ ซึ่ง จะเห็นได้ว่ากาวเนี่ยไม่ติดกับกระจกนะครับ พร้อมที่จะหลุดได้ทันทีนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาแก้น้ำรั่วกัน นะครับ ลูกค้านำรถเข้ามาแก้น้ำรั่ว ที่ร้านเรานะครับ ซึ่งคันนี้เป็น Honda City ปี 2018 ครับ เดี๋ยวเรามาดูรถกันครับว่าเป็นยังไงครับ ตอนนี้เราได้ทำการเลาะกระจกออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูร่องรอยของกระจกกันครับ นี่เราขูดกาวออก ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มีร่องรอยสนิมนะครับ ที่มุมหลังคา ซึ่งคันนี้ การที่น้ำรั่วเนี่ยเกิดจาก กาวไม่ติดกับกระจกครับ จึงทำให้น้ำไหลเข้าเสา A ฝั่งด้านซ้ายครับ ฝั่งคนนั่งนะครับ แล้วตอนนี้กำลังทำการขัดสนิมครับที่ อยู่ที่ขอบด้านล่างของกระจกครับ แล้วเดี๋ยวเราทากันสนิมกลับไปครับ เดี๋ยวเรามาดูกาวที่กระจกกันครับว่ามันไม่ติดยังไงครับ อันนี้เป็นกระจกของรถลูกค้านะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าไม่ได้มีการทา น้ำยา ที่ทำให้เนื้อกาวติดกับกระจกนะครับ จึงทำให้กาวเนี่ยล่อนออกเลยครับ โดยปกติกาวเวลาเลาะออกนะครับ เราจะต้องใช้ใบมีดในการเลาะ แต่นี้สามารถเอามือดึงออกได้เลยครับ เห็นไหมครับ ซึ่ง จะเห็นได้ว่ากาวเนี่ยไม่ติดกับกระจกนะครับ พร้อมที่จะหลุดได้ทันทีนะครับ พร้อมจะหลุดได้ทันที ไม่ต้องใช้คัตเตอร์เลาะเลยครับ หรือว่าไม่ต้องใช้ ใบ โอ้โห เห็นร่องรอยน้ำด้วยครับ นี่ยังไม่แห้งนะครับ น้ำยังไม่แห้งนะครับ เห็นเลยว่าน้ำยังไม่แห้ง ครับเดี๋ยวหลังจากเราทำการ แก้ไขเรื่องของ น้ำรั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีครับว่ากรรมวิธีของการติดตั้งเราเนี่ยเราทำให้ลูกค้าแบบไหนครับ ทาตรงช่วงที่เป็นสนิมนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสนิมในอนาคต เพราะตอนนี้เราได้ทำการขัดสนิมไประดับหนึ่งแล้วนะครับ มีไหม ไม่มี ยังอยู่ที่เดิมนะอยู่ที่เดิม
แบบ
โอ้โหนี่แม่งทัดรั่วนะ น้ำขนาดนี้แม่งไหลนองรถเลย รั่วไหม รั่วไหม เดี๋ยวจะลองฝั่งนี้นะ ทีนี้ดูเนี่ยดูตรงเสาปุ๊บ ปุ๊กรั่วไหม โอเค